3-1ครับ ฝั่งนู้นทีมงานนวนครนะครับเดินสายครับ
โอ้โหละ50 บาทเนี่ย
รู้สึกซ้อมที่200ปีนะครับ
เบียร์แดง
สกอร์1-3นะครับ ฝั่งนี้ตั๊กห้วยขวางกับพี่ทินนะครับ
มีกล้องมีกล้อง มีกล้อง
มวยน้อยไปไกลเลยมวยน้อย
เสียเงิน
อันนี้สกอร์ที่อยู่ที่4-1นะครับ
ตีนะตีเตี้ยมา
5-1ครับ สกอร์อยู่ที่5-1ครับ
6-1ไม่เปลี่ยนฝั่งแล้ว
เก่งดอกเสียงดังจริง
6-1ครับ
มันฮ้อน
1-6ครับ เปลี่ยนทรงครับ6-1ครับ
ดูดีอ่ะ ดูดีอ่ะ
โอ้ยสับปลามัวไป
ได้แต้มนะครับ
สัตว์ดีกูส่งคืนไอ้สัตว์ดีกูไม่ยกหมดด้วย
7-1ครับ1-7นะครับ
รอไปเถอะราคา
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ยี่สามสืบแปลเป็นไงล่ะ
7-1ครับ8-1ครับ
ย่อมหนาวเอาหนาเขาแรงนะพี่
8-1ครับ เปลี่ยนทรงครับ
ญาติพี่น้องใครโปรดมารับด้วยนะครับ
ญาติพี่น้องไอ้เต้เรา
เอาเซียวไปนอนเอาเซียวไปเก็บไว้นั่นไปเก็บเอาเซียวนั่น
ไปเตะตะกร้อสำคัญเอากันไปเบิ่ง
1-8ครับ
เตะตะกร้อบ่สำคัญหนึ่งเอากันไปเบิ่ง
ได้แต้มครับ2-8ครับ2-8ครับ เปลี่ยนทรงครับ
จะเห็นเหนียมอาจจะชอบกินเหนียม
8-2ครับ
ชอบกินเหนียมเลย
ไปกินยังไม่จะไหนแล้ว
เปลี่ยนทรงครับ2-8ครับ ได้แต้มนะครับ3-8ครับ
เดินบ่อยเตะคน เลี่ยมใดเนี่ย
เปลี่ยนทรงครับ8-3ครับ
เอฟกุ้ง กุ้งเอฟเตะมาคุณ
ได้แต้มนะครับ 4-8
แปรครับพี่ ฮะ เออ
ลองเดินไปถามเอฟเอฟ
เอฟ
มาดิ
เอฟ
เอฟไม่กลัวใคร
ไอ้กุ้งบอกว่าจะพามึงเตะ
เปลี่ยนทรงครับ 8-4ครับ
เตะไหม คู่นั้นน่ะ คู่นั้นไอ้กุ้งจะพามึงเตะไหม
ได้แต้มครับ
มึงไม่เขียนไว้เลย
9-4ครับ เปลี่ยนทรงครับ
บอกมันไปดูอยู่ซอยดึงมัน
ไปหัดดอก่อน
ได้แต้มนะครับ
เสือแล้วหัน
เมียน
เงินใช้หลายตักไว้ซ้อมตะกอนเสีย
มันมูกันดิ
5-9ครับ
มันมูกันดิกับบักที่ว่าคอยพาไป บักกันนี่ มันมูกันเด้
เปลี่ยนทรงครับ
คนไหน
ผมก็บ่เคยเห็นบักอันนี้กัน
9-5ครับ
อย่าไปถามประวัติถ้าเด็กคือเจ๊บักกุ้ง
เปลี่ยนทรงครับ5-9ครับ
ไปว่าหันสามสนามบ่มีคนจ้างสนาม
เปลี่ยนทรงครับ เปลี่ยนทรงครับ5-9ครับ 6-9ครับ
มาไปแล้ว ไปใช้วุ้ยแล้วก็มามั้ง
เปลี่ยนทรงครับ10-6ครับ
เด่นตะกร้อเด็กเขามันเด่น
ยังดึงอยู่
อ๋อแม่นลุงกิฟเลยหน้าตา
10-6
ว่ามันเด่นตะกร้อเขายังมันดึงไว้มันเด่นแต่ที่แรกมันเด่นส่งมาแต่
มีมวยเดียวป่ะนี่
เห็นเสือซ้ายมันแตกสองสามโลก
เปลี่ยนทรงครับ
เห็นเสือซ้ายมันแตกสองลูกสามลูกเขาจีบเหลี่ยม
6-10ครับ
นี่หรือเปล่าโคจุฬาที่อยู่ในคลิปใช่คนนี้หรือเปล่า
นี่แหละครับดอกสามวันยังไม่ตก
เปลี่ยนทรงครับ
FC เจ้าคือเป็นแนวนั้น
ใครอะ
10-6เบิดสภาพแล้ว10-6ครับ
ไปหานอนดีๆ
เปลี่ยนทรงครับ
ไปปะมาผีมาทางผีมาทางผีมันจะถึง
6-10ครับ
นี่ไผมาท่านเดี๋ยวก็ทายรูปมาทายแล้วเดาะสามมือว่าตกเนี่ย
10-6ครับ <laughs>
มันนี่เดาะไอ้ไปมานี่
เปลี่ยนทรงครับ 6-10ครับ
เสิร์ฟเตะเกมไม่ไงครับขวา
10-6ครับ เปลี่ยนทรงครับ6-10ครับ
ครับแท็กซี่อยู่เขาแท็กซี่ก็บอกว่าแต่ก็เขาเรียนมา
<laughs> 10-6ครับ เปลี่ยนทรงครับ
มันนี่ว่าคือไอเตไทยมันดอตะกอมาลง มันโก้
เปลี่ยนทรงครับ
เดี๋ยวบอกกระหมอดคลองแปด
บ่ติ้วติ้วอันนี้เขาเตะตะกร้อบ่
เปลี่ยนทรงครับ10-7นะครับ เปลี่ยนทรงครับ7-10ครับ
เดี๋ยวเอามอสคลองแปด เตะ500เอวไป450นะ
เปลี่ยนทรงครับ10-7ครับ เปลี่ยนทรงครับ
โอ้ โอ้พี่
7-10ครับ
มันกล้ามขาเพิ่นเด้อ
8-10ครับ
ใส่หัวเลยอ๊อฟ เท่าไหร่ล่ะ ใส่หัวสัตว์
8-10ครับ
มันยืนเบิ่งเลย
10-8ครับ
เขาปาดไปเนี่ยเขามันยืนเบิ่งเลย
10-8ครับ
โอ้ มันยางหันหลังใส่เนี่ย
เปลี่ยนทรงครับ8-10ครับ
เดี๋ยวมันน้อยใจมันก็จะเดินกลับบ้านนะ
เปลี่ยนทรง
กลับแล้ว
10-8ครับ โอ้โหเกือบข้ามครับตรงนี้
สีแดงหรือสีเขียว
กูว่าวันนี้น้องกูมีเดินกลับลาดพร้าว80
เอาไป จะเน้นเบียร์
8-10ครับ
เฮ้ยกูว่า
เปลี่ยนทรงครับ
แพ้มันแพ้เอาไปเองว่ะ
10-8
ไก่แก่น้อยไอ้ไล่แม่นไอ้ ไปเชื่อมผลงานเลย อยู่เที่ยว ไก่แก่น้อยเลย
ได้แต้มครับ
ไก่แก่น้อยแก่
11-8ลูกเดียวเกมครับ
มูบอกให้ตีแล้ว
ลูกเดียวเกมครับ
ครับอาจารย์ เคยเล่นแบบนี้ไหม
ลูกออกครับ เฮ้ยวิ่งเน้นนี่ลงเลย เหลือลูกเดียวสิมาเตี้ยมากับจีท่านมาแล้วนี่
11
ลูกเดียวเกมครับ
เฮ้ยหนูเล่นมวยไงเลยบ่ มึงชนะมึงดังเลยเนี่ย
เบิร์ดเลี้ยวนะเลี้ยวไหนกับบริเต้แล้วกับนุกเลย
ไม่สนใจด้วยว่าเป็นซื้อยังไงวะเนี่ยเตะแค่
เปลี่ยนทรงครับ 8-11
มั่นใจ
เปลี่ยนทรงครับ
ได้แบบนี้
11-8ครับ
ก็เตะงาน
เปลี่ยนทรงครับ
กินเศร้า ได้เงินได้เงินไอ้เต้แบบรับเลย
8-11ครับ
มันได้เงินเจ้ามันได้เจ๊บางที ฮะ
ฮะ
บางทีนะ
ได้แต้มครับ
ใครมันบ่เอาหา
9-11ครับ
มันได้เงินกันมันเป็นพันคุณเหรอ มันนอนเลย
เปลี่ยนทรงครับ โอ้รู้ครับ เกมครับ